คำศัพท์ภาษาไทยในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หูหนวก อ่านว่า หูหนวก ใบหน้า อ่านว่า ใบหน้า หายใจ อ่านว่า หายใจ ดมกลิ่น อ่านว่า ดมกลิ่น รสชาติ อ่านว่า รสชาติ น้ำตาล อ่านว่า น้ำตาล เคลื่อนไหว อ่านว่า เคลื่อนไหว หยิบจับ อ่านว่า หยิบจับ ถนัด อ่านว่า ถนัด น้ำหนัก อ่านว่า น้ำหนัก